สำหรับโปรแกรม AREA นะคะ ให้เรากดไปหน้าเพจที่ปุ่มฟังก์ชันนะคะ เปลี่ยนมาที่หน้าเพจสองนะคะ เรากดที่ปุ่ม เอฟ หนึ่ง นะคะ ที่เมนูค่ะ เลือก AREA นะคะ กด Enter ค่ะ แล้วก็เป็น AREA Calculation นะคะ Enter ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ การหาค่าพื้นที่ค่ะ ซึ่งกล้องที่ทำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ SOKKIA นะคะ รุ่น IM 52 ค่ะ จะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานนะคะ ให้เราเซตค่าตัวเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ ให้เรากดไปหน้าเพจที่ปุ่มฟังก์ชันนะคะ เปลี่ยนมาที่หน้าเพจสองนะคะ เรากดที่ปุ่ม เอฟ หนึ่ง นะคะ ที่เมนูค่ะ เลือก AREA นะคะ กด Enter ค่ะ แล้วก็เป็น AREA Calculation นะคะ Enter ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สี่ เล็งตัวกล้องจุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กด เอฟ สี่ ค่ะ โอ บี เอส ค่ะ แล้วก็กดวัดที่ เอฟ สาม ค่ะ แมทค่ะ ค่ะ เมื่อตัวเครื่องขึ้น เอ็ม อี แซด ให้เราแบบนี้นะคะ เรากด stop ค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ตัวเครื่องจะขึ้นให้เราเป็นจุดที่สองแบบนี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องอยู่จุดที่สองค่ะ ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องจุดที่สองเสร็จแล้วนะคะ เรากด เอฟ สี่ นะคะ โอ บี เอส ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม นะคะ เมตรค่ะ ค่ะ เมื่อค่าขึ้น เอ็ม อี แซด นะคะ กด stop ค่ะ แล้วก็เล็งตัวกล้องจุดที่สามค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด โอ บี เอส ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด stop นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ ต้องทำอย่างน้อย สาม จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด เอฟ สอง นะคะ Cal ค่ะ ค่าตัวเครื่องก็จะขึ้นให้เราแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับโปรแกรม AREA ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า สามารถมาชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะร้านตั้งที่ประมาณคาเทครังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือโชว์รูมพีนวันนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ